หมอปลานัดลุงพลเตรียมยื่นหลักฐานถึงผู้บัญชาการตำรวจ เร่งรัดคดีชมพู่ล่าสุด เงินนำจับเกือบล้านบาท เมื่อวันที่ 28 กันยายน 2563 นายจีรพันธ์เพชรขาวหรือหมอปลามือปราบสัมภเวสีเปิดเผยว่าหลังจากยื่นเรื่องและมอบคลิปเสียงปริศนาให้กับผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดมุกดาหารเรียบร้อยแล้ว ก็ต้องรอดูว่าทางตำรวจและชุดสืบสวนจะมีการดำเนินการอย่างไรหลังจากได้คลิปเสียงไปแล้ว อย่างไรก็ตามหากคดียังเงียบอยู่ตนได้ปรึกษากับทนายโนบิตะและลุงพลแล้วว่าถ้าหากคดียังไม่มีความคืบหน้าในเร็ววันนี้จะเดินทางไปสำนักงานตำรวจแห่งชาติเพื่อนำคลิปเสียงปริศนาไปมอบให้กับพลตำรวจเอกสุวัฒน์แจ้งยอดสุขผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติคนใหม่ให้ช่วยติดตามคดีต่อไป ส่วนเรื่องภาพตัดต่อลุงพลกับพี่อุ๊บวิริยะที่แชร์กันในโลกออนไลน์ ตนได้หารือกันแล้วว่าในวันที่ 2 ตุลาคม 2563 พี่อุ๊บวิริยะกับลุงพลจะไปแจ้งความที่ปอท.เพื่อเอาผิดกับคนที่ตัดต่อและปล่อยภาพในโซเชียล เพราะเป็นภาพที่ไม่เหมาะสม ทีมข่าวยังได้พูดคุยกับนายชัยพลวิภาหรือลุงพล ลุงของน้องชมพู่เปิดเผยว่าหลังจากมีคนนำภาพลุงพลกับอุ๊บวิริยะไปตัดต่อนั้น ตนเพิ่งจะเห็นตอนที่ทีมข่าวนำมาให้ดูเพราะไม่ได้มีการดูเฟซบุ๊กแต่ในภาพมีภาพของอุ๊บวิริยะปรากฏอยู่ดังนั้นก็ขึ้นอยู่กับว่าเจ้าตัวจะฟ้องดำเนินคดีหรือไม่และอยากจะฝากถึงคนที่ตัดต่อภาพที่ไม่เหมาะสมว่าขอให้มีจิตสำนึกความเป็นมนุษย์หากรู้ว่าทำไม่ถูกก็ไม่ควรทำส่วนประเด็นทนายโนบิตะเดินทางลงพื้นที่สำรวจพื้นที่จริงบริเวณเขาภูเหล็กไฟนั้น ลุงพลบอกว่าส่วนตัวไม่ได้มีความกังวลเกี่ยวกับการลงพื้นที่ของทนายครั้งนี้ เพราะการที่ทนายลงพื้นที่นั้นเป็นการดูพื้นที่จริง เป็นการตามความคืบหน้า ทางคดีด้วย แล้วส่วนตัวก็ยังเชื่อมั่นว่าอีก 20% สำหรับความคืบหน้าทางคดีตำรวจจะทำงานแบบตรงไปตรงมาแล้วไม่ให้ใครที่ไม่เกี่ยวข้องต้องเดือดร้อน ขณะที่ประเด็นเงินสมทบเพื่อความคืบหน้าทางคดีชมพู่ล่าสุดมีคนมอบผ่านหมอปลาเพิ่มอีก 100,000 บาทนั้นลุงพลบอกว่าไม่รู้ว่าตอนนี้ยอดเงินมีจำนวนเท่าไหร่แล้ว เพราะไม่ได้ติดตามความคืบหน้าหลังจากที่ช่วยเงินไปแล้ว 100,000 บาท แต่ก็เชื่อว่าเงินจำนวนดังกล่าวจะทำให้คดีมีความคืบหน้า พร้อมทั้งฝากถึงคนที่รู้เบาะแส อยากให้ออกมาช่วยให้ข้อมูลกับตำรวจเพราะเป็นรางวัลสำหรับคนกล้าพูดความจริง ทั้งนี้ประเด็นความสงสัยที่ตำรวจบางนายได้กระซิบบอกกับป้าแตนว่าลุงพลโกหกนั้นลุงพลบอกว่าอยากให้ตำรวจชุดดังกล่าวมาคุยกับตนจะได้รู้ความจริงว่าใครกันแน่ที่พูดไม่จริงและส่วนตัวก็เชื่อว่าการที่ตำรวจออกมาบอกแบบนี้ ก็เพราะว่า คิดว่าไม่ซื่อ เป็นกลอุบายยั่วยุให้ตนหลุดแล้วพูดข้อมูลบางอย่าง และเป็นการปลุกปั่นให้ตนกับป้าแตนทะเลาะกัน แต่ยืนยันว่าทุกวันนี้ตนกับป้าแตนไม่ได้ปิดบังและส่วนตัวอยากฝากไปยังเจ้าหน้าที่ตำรวจชุดดังกล่าวที่ออกมาพูดกับป้าแตน ขอท้าให้ตำรวจชุดดังกล่าวขึ้นไปสาบานกับตนที่วัดถ้ำภูผาแอก ซึ่งเป็นสถานที่ศักดิ์สิทธิ์และเป็นที่สถานที่ที่เคยผ่านพิธีมาแล้วก่อนหน้านี้ ฉะนั้นหากตำรวจบริสุทธิ์ใจ และอยากรู้ว่าตนโกหกหรือไม่ ก็ให้ไปสาบานพร้อมกัน อย่างไรก็ตามรางวัลนำจับขณะนี้มียอดทั้งสิ้น 590,000 บาท โดยมีรายชื่อผู้บริจาคดังต่อไปนี้ลุงพลและอุ๊บวิริยะคนละ 100,000 บาทหมอปลา 50,000 บาท เพจยาหาธรรม 30,000 บาทสารวัตรแรมโบ้ 20,000 บาทนายชัยวัฒน์ 1.5 แสนบาทอาจารย์ปูดูดวง 20,000 บาท อำนวยดับเพลิง 20,000 บาท และแฟนคลับหมอปลาอีก 100,000 บาท และก็ได้มีชาวเน็ตรายหนึ่งออกมาโพสต์ข้อความอย่างน่าสนใจ เช่น อยากไปสนทนาธรรมกับพระ อยากรู้ว่าเอาร่างเด็กผู้หญิงบริสุทธิ์ไปทำอะไรเกี่ยวกับไสยศาสตร์ได้บ้าง ทำพิธีตอนมีชีวิตอยู่หรือต้องเสียชีวิต ตัดผมไปทำไม ทำพิธีบนเขาหรือข้างล่าง เขาเรียกพิธีอะไร หรือทำพิธีเสร็จแล้ว ค่อยเอาศพออกมาตากอากาศที่โล่งแจ้ง หรือยังไม่ได้ทำพิธี แล้วใครพาน้องไปวัดวันแรก ต้องมีคนรู้เรื่อง DNA นี่คือคำถาม ที่ชายคนหนึ่งที่มีชายเฟซบุ๊กรายหนึ่งตั้งมาร่วม2 เดือน แล้วได้คำตอบแค่ครึ่งเดียว แต่มีคนตปท.มาเกี่ยวด้วย แต่คนตปท.ยังไม่ข้ามมา หลังจากที่ได้โพสต์ข้อความนี้ออกไป ก็ได้มีชาวเน็ตออกมาแสดงความคิดเห็นกันอย่างมากมายเช่น อ้าว รอกินเผือกอีกแล้ว เรายังไหวนะแอด ข้าวปลาไม่ต้องกิน มันแล้ว มีเผือกให้กินเยอะช่วงนี้ คนถัดมาบอกว่า ตัดผมอาจไม่ทำคุณไสย แต่ตัดเพื่อสะกดวิญญาณ มีความเชื่อของคนบางกลุ่ม หลังการฆ่าคนตาย แล้วต้องกินเลือด หรือตัดผมคนตาย มันมีความเชื่อว่า คนตายจะไม่ไปจองร้างจองผลาญคนที่ลงมือทำไงคะ คนถัดมาบอกว่ามาเรื่องไสยศาสตร์อีกด้วย มาแนวอีแมวรวง โลก เลยตอนนี้ หายสาบสูญไปแล้ว ตั้งแต่ขอเงินค่าน้ำมันลูกเพจแหละ ไปกกอก ไปทำอภินิหาร กล่องของขวัญลอยได้ โดนจวกสยับเลย คนถัดไปบอกว่าดูจากเวลาของลุงและสิ่งที่แกทำ และที่ผ่านมานักข่าวหรือตำรวจไล่บี้แกจนเหลือแค่7 นาที ความสงสัยลุง เราว่าน้อยลง แต่อีกฝั่งผู้สูญเสียมีความสงสัยมากกว่าลุง และยังไม่ชัดเจนสักอย่างแม้แต่เวลาน้องหาย คนที่เชื่อเรื่องนี้คือหนึ่งในครอบครัวแน่ๆเลย เพราะเคยเป็นร่างทรงผีฟ้า และน่าจะรู้เรื่องพิธีกรรมต่างไปดีเช่นกัน แล้วอย่าลืมว่าที่ผ่านมาทุกคนเชื่อและทำตามทุกอย่าง เพิ่งมาบอกไม่เชื่อเรื่องนี้ เมื่อมีหมอปอปาเข้ามาในหมู่บ้าน อันนี้เป็นความคิดเห็นจากชาวโซเชียลนะครับ ขอบคุณมากครับ